อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวในหะดีษกุดซีว่า โอ้บ่าวของข้า ถ้าตั้งแต่มนุษย์คนแรกของพวกเจ้า จนถึงมนุษย์คนสุดท้ายของพวกเจ้า ทั้งมนุษย์และยิน ทั้งหมดต่างก็ใจชั่ว และทำสิ่งที่ชั่วช้า เหมือนกับคนที่ใจชั่วที่สุดจากพวกเจ้า ก็จะไม่ทำให้มีอะไรขาดตกบกพร่องแก่ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์แม้แต่น้อย อัลลอฮ์ไม่ได้อะไรจากการที่บ่าวทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์ในรูปแบบใดก็ตาม พระองค์ไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงสิ่งใด ดังที่กล่าวในสุเราะห์อันฮัจญ์ อายะห์ที่สามสิบเจ็ด ความว่า เนื้อของมันและเลือดของมันจะไม่ถึงอัลลอฮ์แต่อย่างใด แต่การยำเกรงของพวกเจ้าจะถึงพระองค์ หมายถึง เนื้อของสัตว์พีในการเชือดกุบาลนั้นจะไม่ถึงพระองค์ เพราะมุสลิมถูกบัญญัติให้กินเนื้อและแจกจ่ายกับผู้ยากจน แต่การที่เราเชื่อฟังและทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์นั้น เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาและยอมจำนนในสิ่งที่พระองค์สั่งใช้ ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากการทำอิบาดะห์ของบ่าว พระองค์ไม่จำเป็นต้องได้รับการบูชาจากมนุษย์ เพราะทุกสิ่งในโลกล้วนแล้วแต่นอบน้อมและสดุดีพระองค์มากมาย และต่อเนื่องมากไปกว่าที่ชั่วชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งจะสามารถกระทำได้เสียอีก แม้ว่าจุดประสงค์ในการดำรงชีวิตของมนุษย์คือ เพื่อการเคารพบูชาพระเจ้าผู้ทรงเมตตาปราณี ผู้ทรงให้ชีวิตและสร้างทุกสิ่งบนโลกมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่เรา เพื่อในวันกิยามะห์พระองค์จะตัดสินว่า ใครจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ หรือจะถูกลงโทษ ดังนั้น การทำอิบาดะห์ของมนุษย์ต่ออัลลอฮ์นั้น เพื่อผลประโยชน์ของตัวมนุษย์เอง เพื่อส่งสวรรค์ตลอดกาล ด้วยความปรีชาญาณของอัลลอฮ์ พระองค์สร้างให้มนุษย์มีความสามารถในการเลือกทำ บางครั้งมนุษย์ก็ผิดพลาดกระทำบาป แต่ด้วยความเมตตากรุณาที่กว้างใหญ่ไพศาลของอัลลอฮ์ พระองค์สัญญาว่า หากพวกเจ้าสำนึกผิด ปรับปรุงตัว พระองค์จะให้อภัยในบาปทุกอย่างของมนุษย์ แม้แต่การตั้งภาคีต่อพระองค์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ถ้ามนุษย์ไม่ทำบาปเลย อัลลอฮ์จะทดแทนมนุษย์ด้วยชนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่จะเผลอไผลทำบาป เพื่อที่พระองค์จะได้ให้อภัยโทษแก่พวกเขา อัลลอฮ์รักที่จะแสดงความเมตตาและให้อภัย นี่เป็นเหตุผลอีกประการหนึ่งที่มนุษย์ถูกสร้างขึ้น คือเพื่อได้สัมผัสความเมตตาที่มากมายมหาศาลจากพระผู้เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เมื่อพูดถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงผู้ที่เนรคุณต่อพระองค์เป็นที่สุด นั่นคืออิบลิส มันหันหลังให้กับความเมตตามากมายของอัลลอฮ์ได้อย่างไร มันต้องชั่วช้าแค่ไหน ถึงสามารถเนรคุณต่อพระองค์ได้ ลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าพ่อแม่ของคุณนิสัยไม่ดี คุณยังจำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณของพวกเขา แม้ว่าพวกเขากระทำไม่ดีต่อคุณก็ตาม แต่มันเป็นความเลวร้ายขั้นสุด หากคุณยังไม่สำนึกบุญคุณพ่อแม่ที่ดีกับคุณในทุกๆเรื่อง เสียสละให้คุณทุกสิ่งทุกอย่าง ในกรณีของอัลลอฮ์ พระองค์คือผู้เมตตาปราณีที่สุด ผู้ซึ่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่มนุษย์ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ยังดื้อดึง ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์ มันน่าละอายใจแค่ไหน ที่คุณสามารถเนรคุณผู้ที่เมตตาที่สุดได้ เมื่ออิบลิสขัดคำสั่งของพระองค์ ทั้งๆที่ได้สัมผัสความเมตตาของพระองค์มาตลอด เท่านั้นยังไม่พอ มันยังโทษอัลลอฮ์อีกว่า เป็นเพราะพระองค์ที่ทำให้มันต้องมีจุดจบแบบนี้ แทนที่มันจะขอบคุณในความเมตตาของอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงยกระดับให้มันมาอยู่ในมวลมาลาอิกะห์และในสวรรค์ แต่ในทางตรงกันข้าม อิบลิสพูดถึงในสิ่งที่พระองค์ทำกับมัน ซึ่งแท้จริงแล้ว มันทำตัวเองต่างหาก นี่เป็นสิ่งที่มุสลิมควรระวัง เพราะการพร่ำบ่นแต่สิ่งที่เราไม่พอใจนั้น เป็นพฤติกรรมที่ไม่ต่างอะไรกับชัยฏอน เพียงครั้งเดียวที่ชัยฏอนกล่าวว่า โอ้อัลลอฮ์ นั่นเป็นเพียงตอนที่มันต้องการอะไรบางอย่างจากอัลลอฮ์ ฟังฟังดูแล้วคล้ายชีวิตมุสลิมหลายคนไหม นอกจากครั้งนั้นแล้ว อิบลิสไม่เคยกล่าวขอบคุณถึงเนียมัตที่พระองค์มีต่อมันเลย ทัศนคติการโทษอัลลอฮ์เมื่อสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น และไม่ขอบคุณหรือมองเห็นสิ่งดีๆที่อัลลอฮ์ประทานลงมาให้ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ยกตัวอย่างมาตำหนิในอัลกุรอานหลายๆอายะห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกหลานอิสราเอลที่บ่นว่าอาหารที่อัลลอฮ์ประทานให้นั้นน่าเบื่อ อยากกินอาหารประเภทอื่น หรือผู้ปฏิเสธศรัทธาที่ถูกทำให้ฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์โดยมีสภาพที่ตาบอด พวกเขาจะกล่าวแก่อัลลอฮ์ว่า ทำไมพระองค์ทำให้เขาตาบอดในวันนั้น ทั้งๆที่พวกเขามองเห็นเมื่อครั้งที่อยู่บนโลกมนุษย์ แทนที่พวกเขาจะกล่าวว่า ตอนเขาอยู่บนโลก พระองค์ทรงเมตตาให้พวกเขามองเห็น พวกเขาทำผิดประการใดถึงตาบอดในวันนี้ ดังนั้น ทุกครั้งที่มุสลิมจะพูดอะไร คุณควรระวังคำพูดของคุณ อย่าพูดในลักษณะเดียวกับชัยฏอน ที่เอาความดีเข้าตัวเอง และเอาความชั่วให้อัลลอฮ์ หลังจากที่อิบลิสโทษอัลลอฮ์ว่าทำให้มันต้องตกนรก มันสาบานต่ออัลลอฮ์ด้วยความโกรธแค้น ว่ามันจะหลอกล่อลูกหลานอาดัมให้ลงนรกไปพร้อมกับมันให้มากที่สุด แต่อัลลอฮ์กล่าวว่า ถ้าเจ้าจะทำเช่นนั้นก็แล้วแต่เจ้า แต่เมื่อไหร่ที่บ่าวของข้าขออภัยโทษต่อข้า ข้าก็จะเมตตาและยกโทษให้แก่พวกเขา อิบลิสรู้เรื่องนี้อยู่แก่ใจมาตลอด เมื่อมันล่อลวงอาดัมและฮาวาให้กินผลไม้จากต้นไม้ต้องห้ามได้สำเร็จ ด้วยความหวังที่ว่า พวกเขาจะไม่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ แต่มันคาดผิด เพราะพวกเขาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ทันที และพระองค์เมตตาและยกโทษให้พวกเขา ชัยฏอนจึงปรับกลยุทธ์ใหม่ คือ ก่อนที่มนุษย์จะกระทำบาป มันจะล่อลวงให้มนุษย์คิดว่าบาปนี้เป็นเรื่องเล็กๆ อัลลอฮ์จะยกโทษให้อยู่แล้ว เพราะพระองค์เป็นผู้ทรงเมตตาเสมอ มันหลอกให้มนุษย์ใช้ประโยชน์จากความเมตตาของอัลลอฮ์ในการทำบาป เมื่อมนุษย์หลวมตัวทำบาปลงไป ชัยฏอนมากระซิบกระซาบในหัวใจอีกครั้งว่า บาปนี้มันช่างเป็นบาปใหญ่เหลือเกิน อัลลอฮ์ไม่มีทางให้อภัยคุณหรอก ยังไงก็บาปแล้ว ก็ทำชั่วต่อไปเถอะ มันหลอกให้คุณหมดหวังแต่ความเมตตาของอัลลอฮ์ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ไปขออภัยโทษหลังการทำบาป เพราะมันรู้จักอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีดีว่า พระองค์จะให้อภัยแก่บ่าวที่ขออภัยโทษและกลับตัว งานของชัยฏอนจึงมีทั้งก่อนและหลังจากที่คุณทำบาป ดังนั้นจงอย่าหลงผิดไปเชื่อกลลวงของมัน แต่จงเชื่อมั่นในความเมตตาของอัลลอฮ์ว่ายิ่งใหญ่มหาศาล มากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ไม่มีบาปใดที่มนุษย์พลาดพลั้งทำลงไปแล้ว พระองค์จะไม่สามารถให้อภัยได้ หากเราสำนึกผิดและกลับตัว เพราะอย่าลืมว่าไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์